Bitcoin ยัง bull ไม่เต็มที่ บริษัทวิเคราะห์คริปโต Into the Block ครับเผยถึงสิ่งที่ทำให้ Bitcoin เนี่ยยัง bull ไม่เต็มที่ครับ บริษัทวิเคราะห์คริปโต Into the Block ครับกล่าวว่าตัวชี้วัดหลักตัวหนึ่งนะครับได้แสดงให้เห็นว่า Bitcoin เนี่ยไม่ได้อยู่ในตลาดกระทิงอย่างเต็มรูปแบบครับ Into the Block ก็กล่าวว่าปัจจัยพื้นฐานในปัจจุบันของ Bitcoin ครับแตกต่างจากในช่วงตลาดกระทิงในอดีต เนื่องจาก Bitcoin ยังคงยืนระยะนะครับที่ระดับ 40,000 ดอลลาร์ บริษัทวิเคราะห์กล่าวว่าผู้ที่ถือ Bitcoin ครับไม่ได้ทำอย่างที่คาดหวังในช่วงตลาดกระทิงขณะที่ราคา Bitcoin เนี่ยลดลงประมาณ 10% ครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานับตั้งแต่การอนุมัติของ Bitcoin ETF เกิดขึ้น ทาง Into the Block ครับได้กล่าวว่า address ส่วนใหญ่ที่ลดจำนวน Bitcoin ที่ถือเอาไว้คือผู้ถือที่ถือเป็นระยะเวลาแค่ 1-12 เดือนนะครับ ก็เป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะแค่ไม่เกิน 1 ปีนะครับขณะเดียวกันครับผู้ถือระยะยาวยังไม่ได้ช้อนซื้อแบบบ้าระห่ำเหมือนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับโดย Bitcoin ที่ถือโดยนักลงทุนกลุ่มนี้เนี่ยก็มีจำนวนลดลงเล็กน้อยนะครับ ก็โดยที่ MVRV ครับคืออัตราส่วนระหว่างมูลค่าตลาดของ Bitcoin ที่ถูกเคลื่อนย้ายในรอบ 5 ปี หรือว่า Market Value นะครับ กับผลรวมของมูลค่า Bitcoin ในตอนที่มันถูกเคลื่อนย้ายครั้งสุดท้ายบนเชนนะครับ ก็ถ้าเราดูแบบนี้แล้วเราก็จะเห็นแล้วว่ามันยังเกิดการ เปลี่ยนแปลงหรือขยับตัวที่เรียกว่าน้อยมากๆนะครับ มัน อาจจะเป็นด้วยความที่ว่า ผู้คนเนี่ยเริ่มชินกับ Bitcoin แล้วมากพอสมควรนะหลายคนเนี่ยเคยแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยกลัวตกรถไฟนะครับ FOMO นะครับพอเห็นราคามันพุ่งปุ๊บหรือว่ามีเหตุมีข่าวต่างๆที่บอกว่าเดี๋ยวราคาจะขึ้นนะ คนก็จะรีบกระโดดกันเข้ามาซื้อมาขายอะไรกันว่ากันไปนะครับแต่พอตอนนี้เนี่ย เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับ ต่อให้ตอนนี้ ETF นะผ่านแล้ว ผมว่าหลายคนน่าจะกำลังรอเหตุการณ์ Bitcoin Halving ด้วยนะครับเหมือนทุกคนมีสติแล้วเคยเกิดแล้วนี่ฉะนั้นก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากนะใจเย็นรอเพราะกลัวว่าจะถูกปั่นอีกครับกลัวว่าเฮ้ยเนี่ยพอกระแสมากูรีบทำอะไรก็ตามสุดท้ายเอ้าพอแตกอีกแล้วอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่เทรดระยะสั้นนะครับแต่คนที่ถือยาวเนี่ยอันนี้ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะหลายคนก็ซื้อเก็บนะซื้อเก็บยาวๆไปเลยนะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ แต่ละคนด้วยว่าคุณอยู่ในสถานะไหนนะครับแต่ที่แน่ๆครับตอนนี้มันยังบูไม่เต็มที่แน่นอนนะเหมือนอารมณ์ยังกักๆอยู่นะครับค่อนข้างที่จะนิ่งพอสมควรนะสำหรับ Bitcoin ในช่วงนี้ครับยังไงก็จับตาดูต่อไปครับเพราะว่าเหตุการณ์ของ Bitcoin Halving จะมาถึงแน่ในช่วงก่อนกลางปีนี้นะครับก็หวังว่า Bitcoin จะดีดตัวขึ้นไป มากกว่านี้นะอย่างน้อยไปแตะสัก all time high เดิมก็ยังน่าดีใจนะครับก็ขอให้เป็นอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับยังไงก็ติดตาม BitcoinCrazy ครับบ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin ครับทุกวัน 8 โมงเช้าที่นี่ครับ THAITOWN channel ครับคอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกครับเพราะว่าทุกที่มีคนไทยผมจะนำข่าวสารของ Bitcoin มาอัปเดตให้ฟังกันทุกวันเลยนะครับผม support กันได้ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็สามารถเติมกำลังใจให้ผมครับเติมแรงเติมพลังให้ผมโดยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet นะครับที่ให้ไว้ด้านล่าง หรือว่าอยากจะสมัครเป็นสมาชิกเพื่อไม่ให้พลาดทุกคอนเทนต์จากช่องนี้นะครับก็สามารถกดปุ่มจอยใต้คลิปได้เลยนะครับกดเลยครับและเลือกเลยครับว่าจะเปย์รายเดือนแบบไหนนะครับที่สำคัญครับ คนที่กดปุ่มจอยเท่านั้นนะฮะกดจอยเท่านั้นเป็น member เท่านั้นแบบไหนก็ได้เนี่ยนะฮะคุณมีสิทธิ์นะที่จะลุ้นในกิจกรรมคืนกำไรให้กับสมาชิกครับก็จะมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะฮะในไลฟ์สดในวันอาทิตย์นะครับ ก็ทุกวันอาทิตย์นะเวลาประมาณ 6 โมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับกับรายการ What the Fact นะครับยังไงติดตามกติกากันได้นะตอนนี้นะก่อนอื่นกด Subscribe ก่อนเลยกดปุ๊บนะฮะคุณจะได้ติดตามช่องนี้ไว้ก่อนเลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ